สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เคนนะครับ KKen Channel เช่นเดิม เรามาอยู่ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ อยู่ใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่เอง คลองสี่นะครับ นี่คลองสี่ซอยอะไรไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกๆท่านนะครับ มารู้จักบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งอาจารย์จะเรียกว่าท่านเป็นปราชญ์ด้านสิ่งแวดล้อมก็ว่าได้ และท่านเป็นถึงประธานสภา ตำบลลาดสวายนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นผู้นำชุมชนที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมมายาวนาน ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในบริบทเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับ และ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ไปศึกษาดูงานจากต่างประเทศมาหลายที่แล้วนะครับ แล้วนำเอาความรู้เหล่านั้นมาพัฒนา ตำบลลาดสวายของเรานะครับ ท่านเป็นใครนะครับ แล้วทำไมท่านถึงต้องทำแบบนั้น ท่านมีอุดมการณ์หรือมีวิธีคิดมีวิธีทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับท่านประธานครับท่านประธานครับครับท่านประธานเกียรติศักดิ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
ครับ หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
ร่วมสุขสองครับ
ร่วมสุขสองอยู่ที่ตำบลลาดสวาย
ครับ ครับ
หมู่อะไรครับเนี่ย
นี่หมู่สี่ครับหมู่สี่
หมู่สี่ตำบลลาดสวาย
ใช่ครับ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ครับ แต่เมื่อกี้เห็นที่ทำการประธานชุมชนร่วมสุขสองแต่ว่าเมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วว่าท่านเป็นประธานสภาอะไรนะฮะ
สภาองค์กรชุมชน
องค์กรชุมชนครับไม่ท่านไม่ใช่ประธานสภาเทศบาลเมืองลาดสวายนะ
ครับสภา อ่าอ่าอ่า สภาองค์กรชุมชน
เป็นประธานสภาองค์กรชุมชน
ใช่ครับ
นะครับ เป็นมานานหรือยังฮะ
เป็นมาตั้งแต่ปีหกศูนย์ครับ
โอ้ตั้งแต่ปีหกสิบตั้งแต่ปีหกสิบนะครับ
ครับ
ก็ยาวนานนะครับ
ครับ
แล้วทราบว่าเป็นผู้ที่พอมีความรู้เรียกว่าเชี่ยวชาญในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยอพอจะเล่าคร่าวๆให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าสิ่งแวดล้อมที่ท่านพูดถึงที่ท่านมีความเชี่ยวชาญมันด้านอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ที่ผมทำอยู่ก็เกี่ยวกันในเรื่องของการ กำจัดขยะ อ่าการอ่าการจัดการในเรื่องของขยะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งมัน
โอ้เป็นเรื่องสำคัญเลยเนาะ ครับ ครับ
เอ่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันมีทั้งทางบกทางบกก็คือเรื่องของขยะ
ฮะ
ทางน้ำทางน้ำก็คือน้ำเน่าน้ำเสีย
ฮะ อ๋อ
ทางอากาศก็คือในเรื่องของมลพิษอ่าเป็นหมอกควันเป็นอะไร
ฮะฮะ
ก็คือชาวบ้านปกติก็อาจจะมีการเผาเผาหญ้าเผาอะไรพวกนี้เราพยายามรณรงค์
อื มอืมฮะฮะ
เพื่อเพราะว่า เผาพวกนี้เยอะมันก็เกิดอะไร พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือในเรื่องของทางบกก็คือในเรื่องของขยะ
ครับ ขยะ
ครับ
แสดงว่าในชุมชนของเราเดิมทีนี่มีปัญหาเรื่องขยะมาก่อนหรือยังไงฮะ
มีปัญหาเยอะมีปัญหาเยอะคือปัญหาในเรื่องของขยะตกค้าง
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ ครับ
เนื่องจากว่าทางเทศบาลเองก็ ไม่สามารถที่จะมาเก็บได้ตามที่กำหนดจากกำหนดอาทิตย์ละครั้ง
อืม ฮะ
ก็กลายเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครั้งเพราะบางช่วงบางอาจจะไม่มีรถอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่
อืมฮะ ครับ
ก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของขยะตกค้างค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
เราจึงเน้น เน้นในเรื่องของการ กำจัดขยะแล้วก็ควบคุมไม่ให้มีขยะ
อื
ก็โดยใช้วิธีการต่างๆ
ม ก็เหมือนกับประมาณว่า หนึ่ง รณรงค์ให้ได้รู้จักได้พึ่งพาตัวเอง
ใช่ครับ
สอง ลดปริมาณขยะในชุมชนของเรา
ใช่ ใช่
อุ๊ย น่าสนใจเนาะ
ครับ
ไอ้ประเด็นเนี้ยมันสนใจมากเลยว่ารณรงค์การลดแล้วก็พึ่งพาตัวเองเนี่ย มันจะต้องมีวิธีการอะไรที่ท่านท่านประธานจะต้องมีองค์ภูมิความรู้ เพื่อจะมาการที่จะมาบอกคนสักคนหนึ่งให้ทำตามที่เราต้องการมันเป็นเรื่องยากเนาะ ถ้าเขาไม่รัก
ใช่
ถ้าเขาไม่ใส่ใจจริงๆเนี่ย ท่านประธานมีวิธีการยังไงในการ
วิธีการครั้งแรกเราก็ไม่ค่อยไม่เคยทำมาก่อนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของขยะ
ในการดำเนินการตรงนี้ ฮะฮะ ฮะ
เราก็ฝากความหวังเอาไว้กับทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาล
ครับ
ฝากเอาไว้กับ ทาง วิทยากร
ฮะ
เราจ้างวิทยากรให้มาอบรมให้เราแล้วเราก็หวังว่าหลังจากที่วิทยากรเอ่อ
อ๋อฮะฮะ
เขามาอบรมแล้วชาวบ้านจะเอาไปทำ
ครับ
ซึ่งปรากฏว่าไม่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 เป็นไปตามนั้น คือหลังจากที่เขาฟังไปแล้ว
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาพเดิม
อืม
เพราะฉะนั้น ผมก็จึงปรับ
อืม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 
ปรับกลยุทธ์ใหม่
ครับ
ก็โดยว่า ตั้งใช้หลักทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกัน
ครับ
นะก็
ครับ
ในการที่จะทำให้เขาหันมาจัดการในเรื่องของขยะ
ครับ
หลายๆไม่ว่าจะในเรื่องของการให้ทุกคนให้ต้อง ก่อนอื่นก็คือตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าชุมชนของเราจะต้องเป็นชุมชนที่ในเรื่องของขยะจะต้องไม่มีขยะตกค้าง
อืมอืม อืม
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะมีการตั้ง กรอบเวลาว่า ภายในกี่ปี ถึงจะมาถึงจุดที่เราต้องการได้ถึงจะสามารถลดปริมาณขยะได้
อืมโอ้ โหอันนี้สำคัญนะ
ครับ
อันดับแรกมีเป้าหมายชัดเจนครับ
ครับ
ท่านประธานบอกว่ามีเป้าหมายชัดเจนคือเราจะต้อง ลดขยะให้ได้
ใช่เป้าหมายของเราคือลดขยะปริมาณขยะ
อ่า ลดปริมาณเขาได้ อันนี้มันสำคัญ ถ้าไม่มีเป้าหมายมันทำไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเพราะอ่า
มันก็จะเลื่อนลอยไปก็เหมือนรณรงค์ให้ทำให้ทำให้ทำ
มันเหมือนกับไม่มีเข็มทิศ
อ่า ไม่มีเข็มทิศครับครับ
อ่าไม่มีเข็มทิศ
สอง จะต้องระยะเวลา
ระยะเวลา
ฮะ
ไม่ไม่เร็วเกินไปและไม่ช้าเกินไปต้องอยู่ในกรอบระยะเวลาที่พอสมควรที่ว่าสามารถที่จะทำได้
ครับ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าเร็วเกินไปมันอาจจะไม่ไม่สำเร็จ
อืมอืม
ก็จะทำให้คนท้อ
อืม อืม
หรือว่าถ้ายาวเกินไปก็จะทำให้คนเฉื่อยอ่าเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งหลายนาน
เฉื่อย อ่า เร็วเร็วเกิน เกินไปก็เหมือนกับไปบีบไปเร่งรัดเขา
อ่า ใช่ไปบีบมันก็พอไม่ไม่เป็นไปตามเป้ามันก็จะท้อ
อ่า อืมครับครับครับ
อ่า ก็เลยว่า กรอบเวลาเนี้ยต้อง พอสมควร
ครับ
อ่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ให้มัน อ่า เป้าหมายเราตั้งไว้ยังไง
อืมอืมอืม
กรอบเวลาก็ต้องให้สอดคล้องกัน
อื
ครับ
มครับโอ้โหอันนี้สำคัญสำคัญมาก
ครับ
หลายๆท้องที่ที่เราไปเจอไปเห็นมาเนี่ยคือเป้าหมายมันเลื่อนลอยมันไม่ชัดเจนกำหนดระยะเวลาที่จะสัมฤทธิ์ผลเนี่ยก็ไม่มีหรือมีก็ไม่ไม่สอดรับกันไม่สอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะครับคือหนึ่งเป้าหมายคุณต้องต้องชัดเจนให้ได้ว่า
ครับ ครับ อืม
คุณวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไรและระยะเวลานี่มันสำคัญมากนะครับต้องให้มันสัมพันธ์กันนะคือแต่ละบริบทก็ไม่เหมือนกันนะท่านประธานเนาะ
ใช่ ครับใช่ครับ
ท้องที่ของท่านประธานเนี่ยอาจจะมีกำหนดระยะเวลาที่
อ่า
ที่แบบนี้ดูดีแต่อีกอีกที่หนึ่งบริบทของเขาอาจจะไม่เอื้อก็ได้นะครับ
อ่า อ่ะอันนี้มันต้องไปดูแต่ละชุมชน
แต่ละชุมชนครับ
อ่าดูบริบทของแต่ละที่ดูสภาพแวดล้อมสภาพสังคมและเอ่อดูตัวบุคคลด้วย
ครับ อืม อืม ครับครับเอาละอีกเจ็ดข้อนี้ติดไว้เป็น question mark เผื่อ ครั้งต่อๆไปเราจะได้มาพูดคุยกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราเราไม่มีอะไรบอกบอกทีเดียวหมดเลยไม่ได้
ได้ครับ อ่า <chuckles>
อยากจะบอกว่าลาดสวายของเราโดยการนำของท่านประธานเกียรติศักดิ์เนี่ยมีเรื่องบริบทเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย ดีมากและเป็นแบบอย่างที่ดีมากจังหวัดอื่นๆก็มาเอาเยี่ยงอย่างเยอะมากเดียวเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะรบกวนท่านประธานพาเราไปชมหน่อยครับว่าในในส่วนของการลดการขยะนะครับลดขยะเบื้องต้นที่เราเห็นเนี่ยท่านประธานได้ลดแบบไหนบ้างนะครับ
อ่า
แล้วมีวิธีการยังไงบ้างได้รับความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนครับ
เออเอาเอาตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน
อ๋ออันนี้คืออะไรยังไงฮะถุงขยะ
อ่าอันนี้คือ คือขยะคือชุมชนของเราเนี่ยมันจะไม่ใช้ถังขยะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าหลังหลังจากที่เรารณรงค์ในเรื่องของการลดขยะปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายอย่างที่เราเอาไว้ว่า เราจะ
แพนไปดูสิครับว่ามีถังขยะไหม มีไหมครับ อ๋อไม่มีถังขยะเลย
ไม่มีถังขยะ
เอาแล้วแล้วประชาชนเขาทำไงครับ
ก็เราก็เรา
แล้วเขาทิ้งยังไงอ่ะ
เราก็ให้เขาใส่ถุง ใส่ถุงดำเอาไว้แล้วก็ ทางเทศบาลเขาจะมาเก็บทุกวันอังคารกับวันเสาร์
อ๋อมีการนัดแนะกันกับทางเทศบาล
อืม นัดแนะกันทุกอ่า
ว่าเราจะมาเก็บวันไหนเวลาใดแล้วประชาชนเขาก็ค่อยเอาขยะที่สะสมไว้มาวางไว้หน้าบ้าน
อ่า มาวางไว้หน้าบ้าน ใช่
อ๋อ มิน่าล่ะผมมองมองไปเนี่ยมันดูโล่งๆถังขยะไม่เห็น
ครับ ไม่มีไม่มี
อ่าไม่มีอะไรมากองอยู่หน้าบ้านของตัวเองไม่มีหมามาอะไรมาคุ้ยอ๋อครับครับอุ๊ยดีจังเลยอะครับ
ครับใช่ อ่า ไม่มีอ่าอืม อ่า
เนาะอ่ะล่ะครับแล้วเมื่อเมื่อมีวันอังคารกับวันเสาร์
ครับ ครับ
เป็นอันว่าในชุมชนนี้จะรู้กันใช่ไหมหรือท่านประธานจะประชาสัมพันธ์บอกยังไง
จะรู้กันจะจะจะรู้กันทำเป็นทุกคนรู้แล้วถ้าวันอังคารวันเสาร์เนี่ยเย็นวันจันทร์เย็นวันศุกร์ทุกคนต้องเตรียมเอาไว้
อ๋อ
เช้าวันอังคารเช้าวันเสาร์ก็ต้องเอามาวางไว้ละ
อ๋อฮะฮะ
อ่าเพื่อรอที่รถจะเข้ามาเก็บ
ฮะ ครับ ครับนี่นี่นี่คือนี่คือการเก็บขยะจากทางเทศบาล
ใช่ครับ
ครับแล้วทีนี้ แล้วแล้วกระบวนการลดยังไงบ้างได้บ้างล่ะครับทีเนี้ยเมื่อเมื่อเมื่อมีขยะมาแล้วมีรณรงค์วิธีการลดอ่าการคัดแยกขยะยังไงบ้างครับ
ก็เราตอนนี้เราเริ่มจากตรงจุดนี้ก่อนนะจุดนี้ก็จะเป็น
อืม ขวดแก้ว
อันนี้เป็นเหมือนกับศูนย์เรียนรู้ ให้ชาวบ้านเขาได้มาศึกษาได้มาดูแล้วก็บางคนก็เอาของต่างๆเหล่านี้
อ๋อ ครับ ครับ
มันไม่ใช่เกิดจากครอบครัวของผมนะเกิดจากที่ชาวบ้านเขาเอามาใส่ไว้
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ
มันจะมีผมเป็นคนไม่กินเหล้ากินเบียร์แต่ของผมมีขวดเบียร์เต็มไปหมดเพราะว่าชาวบ้านเขาเอามาไว้เอามาให้
มาเดี๋ยว เดี๋ยวนะไม่ได้แปลว่าอ่ะอันนี้ท่านประธานไม่ได้ไม่ได้เมคมันขึ้นมาใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่อันนี้
ไม่ได้มาจัดรอไว้ถ่ายทำ
เออไม่ไม่ไม่มีอันนี้มาถ่ายตอนไหนก็จะเห็นแบบนี้
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ว้าว
อ่า
อุ๊ยแปลว่าได้รับความร่วมมือ
ใช่
ประธานโทษท่านประธานทำแบบนี้มากี่ปีแล้วฮะ
อันนี้เริ่มทำผมเริ่มทำมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
รณรงค์แบบนี้ โอ้ย
หกหนึ่งซึ่งว่าล้มเหลวปีแรก
นี่ปีหกห้าสี่ปีแล้ว
ปีปีหกหนึ่งก็คือปีที่เราให้วิทยากร เข้ามาบรรยาย
ฮะฮะ
และปีหกหนึ่งทั้งปีนี้ล้มเหลวไม่มีอะไรคืบหน้า
อ๋อเหรอครับเหรอครับปีแรกนี่ไม่ได้ไม่ได้รับความร่วมมือ
ไม่เพราะว่าเราเราไม่ได้ตามงานก็คือเราเราฟังแล้วเราไม่ได้มีการเอ่อ
อ๋อ
action หรือว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของชาวบ้านแต่พอปีหกสองมาปุ๊บเรารู้ว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้เราต้องมาปรับ
อ่าอ่าอ่าอ๋อฮะ
โดยใช้หลักเจ็ดประการอย่างที่ผมบอกแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่รอดูครั้งต่อไปครับอิจการนี้มียังไงบ้างนะครับ
อ๋อครับ ครับ
คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ครับ
การเป็นผู้นำนี่ว่ายากแล้วเนี่ยแต่การเป็นรักษาความเป็นผู้นำแล้วรณรงค์ให้คนเขาทำตาม
ครับ
ตามที่เราต้องการซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเขาเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันยากมาก
ถูกต้องก็คือในเรื่องของการแยกขยะถ้าเราแยกเฉพาะบ้านของตัวเราเองเนี่ยมันไม่ยาก
ครับ
แต่เราจะให้คนทั้งหมู่บ้านคนทั้งชุมชนแยกเหมือนกับเราทำให้ได้เหมือนเราเนี่ยมันค่อนข้างยาก
อ่า อันนี้ยากมาก ยากมาก
และหลายที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะ ให้ชาวบ้านทำอย่างที่ตัวเองทำได้
อ๋อฮะฮะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้จุดนี้เราเราจึงต้องใช้กฎกติกาในการที่จะเข้ามาบังคับ
อ
ในการที่จะใช้กับคนที่ว่าไม่ทำตามที่เราต้องการ
ื ม อืมอืม อืม
เราก็จะมีกฎมีกติกาของเราอยู่
อืมอืม อ๋อ
อืมเป็นเขาเรียกว่าเป็นกติกาของหมู่บ้าน
อ๋อคือเป็นเป็นกฎกติการ่วมกัน ในการประชุม
ใช่ ใช่
อ่าเพื่อหาข้อหาจุดร่วมหาแนวร่วม
ครับ
ว่าเราจะทำยังไงเมื่อมันมีปัญหาเรื่องขยะเราจะทำยังไงเพื่อลด
อืม
เพื่ออ่าเพิ่มผลิตเพิ่มผลผลิตด้านขยะด้านการแปรรูปด้านการกำจัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เลยเป็นที่มาว่าอันนี้คือขวดที่ขวดพลาสติก
ใช่
ขวดเหล้าขวดเบียร์ที่ประชาชนเอามา
เราเราเราจะแยก เราจะแยกเป็นอย่างๆขวดแก้วกระป๋องโลหะเราก็จะใส่จุดนี้
อืม
ขวดพลาสติกมันจะเยอะหน่อยใช่ไหมฮะและส่วนนี้ก็จะเป็นพลาสติกรวมซึ่งเราแยกกันไว้พลาส
ครับ อ๋อ
พลาสติกตัวนี้คือเขาเรียกว่า อ่าเพชรขวดเพชรนะฮะขวดเพชร
อ๋ออ๋อแยกเป็นประเภทเหรอครับ
อ่าพี อี ที เพชร
อ่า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 อา
อ่าแล้วก็ในในส่วนนี้ก็คือ พลาสติกอาจจะหลายๆอย่างเป็นพลาสติกรวม
อืม
นะเป็นพลาสติกรวมขยะกำพร้า
ฮะฮะ ฮะ คือยังไงครับ
หลายหลายคนนี่ไม่รู้จักขยะกำพร้า
คือยังไงอ่ะ
ขยะกำพร้าก็คือ เป็นขยะหรือเป็นวัสดุที่ไม่มีคนต้องการ เอาไปตรงขายก็ไม่ได้
อ๋อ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 
เอาไปทำประโยชน์ก็ไม่ได้เอาไปรีไซเคิลอะไรก็ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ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 
เขาก็เลยว่าเป็นขยะกำพร้า แต่ขยะกำพร้าก็มีประโยชน์
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ก็มีประโยชน์
อ๋อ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 
นี่มีประโยชน์ยังไงก็คือขยะกำพร้า ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นขยะกำพร้าได้ โดยมีข้อแม้สองอย่างก็คือหนึ่งเป็นขยะที่สามารถตัดให้ขาดได้
อืมอืม
อ่า ต้องไปไม่ใช่ว่าเป็นพวกเหล็ก หรือเป็นพวกโลหะซึ่งมันตัดไม่ได้
อืม อันนี้คือขยะกำพร้า
สอง อ่า ต้องเป็นขยะที่สามารถเผาเผาได้
เผาได้เหรอฮะ
อ่าต้องต้องเผาได้
อ๋อ
เขาเรียกว่าขยะกำพร้า
ครับ ครับ
ไอ้อันนี้มันนี้มันปนเข้ามา ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้อ่า
อ๋อ อันอันพวกนี้คือเรียกว่าขยะกำพร้า
อ่า อ่าอย่างอย่างเนี้ยบางทีขายขายเขาก็ไม่เอา
อ๋อเหรอฮะ
พลาสติกพวกนี้เขาขายไม่เอา อันนี้เป็นไอ้นี่เป็นขยะรวม
อ๋อ เอาขยะรวม
เดี๋ยวขยะกำพร้านี่ผมจะมีเดี๋ยวจะมีเป็นถุงเอาเอามาให้ดูเลย
อ๋อฮะฮะ
ว่าจะอันนี้เป็นเป็นอันนี้ จะมีหลาย ๆ อย่างรวมกันก่อนก่อนที่จะขายก่อนที่จะขายเนี่ย
อ๋อขยะรวมทั่วไป ครับครับ
ผมจะเอามาคัดแยกกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัด
น่าสนใจท่านประธาน
ครับ
เอ่อแล้วประชาชนของท่านเนี่ยเอาขยะพวกนี้มาให้ท่านเป็นรวมๆกันมาหรือว่าเขาก็มาแยกให้ตามที่ติดป้ายไว้ยังไงไหม
ก็ บางทีเขาก็มาถึงเขาก็เป็นขวดก็มาโยนใส่ตรงนี้ตรงนี้
อืมอืมอืม
เราก็เอามาแกะฝา
อ๋อ
แกะฉลากออกเอามาบีบ
อ๋อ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 
ใช่ไหมฮะ แต่บางคนเขาก็ทำมาให้
ไม่ อ๋อกำลังจะบอกกำลังจะบอกว่าอุ๊ย
อ่าบางคนก็อ่า
ประชาชนของท่านนี่แบบละเอียดละออถึงกับแบบอะไรนะเทนงเทน้ำทิ้งเรียบร้อยแยกฟงแยกฝาแล้วมาทิ้งให้
อ่ามา มันมี
ก็มี
ก็มี
บางส่วนก็จะเอามารวมๆไว้เลยแล้วเราก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
อืมอืม แล้วผม เนื่องจากว่าหมู่บ้านของผมเนี่ย มันไม่ได้ใช้ถังต้องใช้ถุง เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ถุงนี้ทุกคนต้องซื้อ
อ๋อฮะ
พอซื้อปุ๊บผมก็ว่า
อ๋อเหรอครับ แล้วไม่มีถุงให้ไม่มีถุงให้ฟรี
เรา เราไม่ไม่มีถุงให้เราก็ลดภาระของเขาด้วยการให้เขาเอาขยะพวกนี้แหละ
ครับ
เอามาเปลี่ยนเป็นถุง เอามาแลกถุง
อ๋อเหรอครับเหรอครับว้าวว้าว
ใช่ ผมผมจะซื้อถุงดำเอาไว้เก็บไว้เลย
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ทีละสองสามร้อยกิโลเลย
ครับครับ
พอเขาเอามาเอาขยะมาปุ๊บเราก็ชั่งน้ำหนัก ว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็เอาถุง คือเราไม่ได้จ่ายเป็นเงินแต่เราให้ถุงเข้าไป
อ๋อก็แลกกันแลกกันว่างั้นเถอะ
แลกกันอ่า
แล้วแล้วแล้วไอ้พวกนี้เราก็เอาไปขายอีกทีหนึ่งได้เงินมาเราก็มาเก็บไว้เป็นกองกลาง
ใช่ เป็นกองกลางเพื่อที่จะ
เพื่อไปซื้อไอ้พวกนี้มาบริหารจัดการนี่แหละ
ซื้อถุงมาใหม่ ใช่ใช่
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากเลยครับนี่นี่นี่คือเกร็ดเกร็ด
อืม อ่า
เล็กเกร็ดน้อยแต่เป็นประเด็นสำคัญเนาะในการบริหารจัดการเพราะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามว่าเอาแล้วประธานไปเอางบมาจากไหนทำยังไง
อืม
แล้วไปยืมใครมาไปขอเข้ามาไปควักตังค์ตัวเองหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ท่านพูดไปแล้วนะครับว่าว่าถ้าถ้าฟังตามที่ท่านเล่าเนี่ย
อืม
เงินตัวนี้ไม่ใช่ประเด็น
ใช่
ไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าเรารู้จักการบริหารจัดการโดยเฉพาะอีกเจ็ดข้อที่ท่านพูดไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดกันต่อ ทีนี้มามามาติดใจว่าเมื่อได้รับความร่วมมือจากประชาชนแบบนี้แล้ว แยกขยะแล้วเขาแยกมาให้ด้วยนะครับ แล้วเขาเอาขยะมาแลกกับถุงดำไปด้วยนะครับ
อืม
เราแยกให้เขาด้วย เมื่อแยกเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ไปขายแหละ ไปขายก็ขายเอาเงินมาเข้ากองกลาง ไม่ได้มาเข้าพกเข้าห่อ
ใช่ ใช่
ทีนี้นอกจากไอ้ไอ้พัสดุไอ้ไอ้วัสดุที่เห็นแล้วเนี่ย แล้วมันมีอย่างอื่นไหมครับ ในการรณรงค์คัดแยกขยะ อ๋อประธานโทษพอพูดมารถแพนไปหน่อยครับรถขยะเทศบาลเมืองลาดสวายมาพอดีเลยครับนี่นี่วันอัง
วัน วันอังคารเออวันนี้วันเสาร์
วันอังคาร เอาวันนี้วันเสาร์
อ่าวันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์ครับรถเทศบาลเมืองลาดสวายก็มาเก็บพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเก็บไปนะครับ สังเกตว่ามันไม่มีถังขยะเนาะแต่เป็นถุงที่มัดสำเร็จรูปไว้ ก็มันทำให้การเก็บ เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับการเก็บของเจ้าหน้าที่เขาได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นถังนี่มันก็จะต้องมาทงมาเท
ใช่ครับ ใช่มันจะต้องมีน้ำอ่ามีน้ำใช่ครับ
น้ำก็จะต้องมาหก กลิ่นเกินอะไรก็จะออกมาใช่ไหมฮะท่าน ครับ แต่ตรงนี้อย่างนี้นะฮะสามารถดูได้เลยเนาะว่ามันก็จะง่ายนะครับ ในการเก็บของเจ้าหน้าที่เขาไม่ไม่ไม่มาหกเลอะเทอะไม่มีกลิ่นนะครับ การการเก็บมันก็ง่ายขึ้นมันก็สะดวกรวดเร็วขึ้น ก็ประหยัดเวลาแล้วก็ ประหยัดพื้นที่ในการรถมาเก็บแต่ละครั้งด้วย
เก็บไว้ด้วยอ่าใช้เวลาน้อย
อืม ครับใช้เวลาน้อยครับ ครับอ่าเราเมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้ นอกจากพลาสติก ที่ขวดแก้วกระป๋องโลหะพวกนี้แล้ว ในกระบวนการ ลดขยะ ในครัวเรือนเนี่ยมีอะไรบ้างครับมีมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อันนี้ ในส่วนนี้เราเรียกว่าขยะรีไซเคิล
ครับ
ซึ่งสามารถขายได้
ครับ
เอาไปต่อยอดเอาไป
แปรรูป
เอาไปแปรรูปได้
อืมอืม
ส่วน ขยะอีกประเภทหนึ่งซึ่งมีปัญหาแล้วก็มีปริมาณเยอะที่สุดก็คือเศษอาหาร
อ๋อ
ซึ่ง
อ๋ออ๋อฮะเศษอาหาร
การกำจัดขยะ เปียกหรือพวกเศษอาหารเนี่ยของผมนี่ใช้หลายวิธี
อ๋อฮะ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 อันนี้น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
ใช้หลายวิธีทำไว้ใช้เองด้วย ทำไว้ใช้เองด้วยแล้วทำเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านได้เอาไปใช้ด้วย
ครับ ครับ
ทำให้เขาเห็นว่าเราทำแบบนี้มันไม่มีกลิ่นไม่มีปัญหา
อ๋อฮะฮะฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดูจุดแรกก่อน
ครับเชิญครับเชิญครับจุดแรกตรงไหนก่อน
โอเคมาตรงนี้ก่อนก็ได้